พบพ้อกันเช้านี้กับช่องพรทิพย์พาเพลินค่ะ มื้อนี้สิพาไปตลาดนัดค่ะตอนเช้า กลับมาแล้วเรามีภาระหน้าที่อิหยังก็คือนี่ค่ะ จะพามื้อนี้จะพาไปขายของเนาะค่ะ ไปขายของตอนเช้าก็คือขี่รถพ่วงขายของนั่นเองค่ะ นี่ก็ลูกค้ามารอเต็มเลยนะคะ พอหลังจากนี้เราขายของประมาณฮอดเจ็ดโมงครึ่งค่ะ เราจะกลับมาแล้วสามีของพรทิพย์พาเพลินก็สิได้ของไปทางโรงเรียนเนาะค่ะ ก็คือเรามีการขายของอยู่ทางโรงเรียนอีกเนาะค่ะ นี่ก็คือเตรียมของค่ะ เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถไปเพื่อว่าจะไปขายของที่โรงเรียน หลังจากที่สามีไปแล้ว พรทิพย์พาเพลินก็จะมานั่งเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะเนี่ย หุงข้าว หุงข้าวเป่าไฟแบบสมัยโบราณเนาะค่ะ ก็คือการเป็นหวดทิกเนาะค่ะ หวดทิกแบบข้าวหุงแบบที่เวลาเราหุงลงไปก็คืออันนี้ข้าวสวยเด้อค่ะ ข้าวสวยหุงแบบว่าบ้านบ้านเราเนาะค่ะ เฮ็ดให้ข้าวงาม ข้าวเป็นเม็ดเรียงดีเนาะค่ะ แล้วเด็กน้อยเวลาเราไปตักให้เด็กน้อยหรือหยังจั่งซี้เม็ดมันจะเรียงงามเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่พรทิพย์พาเพลินได้รับผิดชอบเนาะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันก็คือเรามีภาระหน้าที่ต่างกันเนาะพี่น้อง มันก็ว่าไผบ่ได้เนาะค่ะ บางเทื่อมันยุ่งยากกันแหน่ มันอาจจะบ่ได้ไปทักทายกันตอนเช้าหรือว่าเวลาที่มีความจำเป็นนั่นโน่นนี่ก็จั่งได้พบพ้อกันเนาะค่ะ หลังจากนั้นสามีก็สิได้รถไปโรงเรียนเนาะค่ะ ไปรอข้างหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ พอไปข้างหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้ว เพิ่นจั่งสิกลับมารับของไปขายเนาะค่ะ หลังจากนั้นมา หลังจากที่มาตั้งแต่โรงเรียนเนาะค่ะ เราก็จะมีเวลาถ่ายคอนเทนต์กันแหน่เนาะค่ะ ประมาณห้าโมงแลงก็เริ่มกันเลยค่ะ การถ่ายคอนเทนต์ก็เป็นเล็กเล็กน้อยน้อยที่ยกยอให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะว่าเวลาใดที่เราได้ถ่ายคอนเทนต์หรือว่าทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าของตอนใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็ค่อยค่อยสร้างไปเนาะพี่น้อง ปลูกต้นไม้ไผว่าได้กินไวแม่นบ่ค่ะ ถ้าปลูกแล้วบ่รดน้ำพรวนดิน ไผว่าสิได้ผลแม่นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า เอาเป็นว่ามื้อนี้น้องสาวหล้าก็ขอลงไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ อันใดมีเรื่องราวแบบใดสิมาเล่าสู่ฟัง น้องสาวหล้าสิเอามานำเสนอให้ทุกคนฟังนะคะ มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ